อยู่มาอยู่มาแล้ว
ได้ลูกติดผู้หนึ่งบัด
โดยได้ลูกติดผู้หนึ่ง ลูกก็ยังน้อยคือเห็นนั่นแหละนี่ นอนน่ะ ก็ช่วยช่วยนั่น ลำพังหาเลี้ยงตัวเองก็บ่ได้บ่ได้อยู่แล้วเนาะ
เนาะ
มันมีลูกอีกมีลูกให้ให้เลี้ยงอีก
มีลูกติดมานำอีก
โดยมีลูกติดอีกแห้งความยุ่งยากมันแห้งหลายบัดนี้ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็พากันอยู่ทำงานอยู่เมืองไทย พอพอมาระยะหนึ่งก็คือสิแม่นติดพยาธิมาแต่ไทยบ่ล่ะ อยู่ทำงานบ่แหละ ลูก
ผู้เป็นแม่นะบ่
โดยผู้เป็นแม่นะมามาก็ อยู่บ่ได้ดนได้มาก็ประมาณเดือนหกนั่นแหละมามาแต่ไทย
เพิ่นหากมาแต่ไทยวังเดือนหก
โดย มาก็อยู่ดน บ่ดนก็เจ็บก็เกิดอาการเจ็บโซก็ไปหาหมอก็ แนวคนบ่มีไปก็ บ่พอสิว่าไปโรงหมอใหญ่ ไปแต่กวดแต่สุขศาลาบ้านซื่อ เออไปคลินิกก็บ่บ่ได้ไปเพิ่นก็เพิ่นก็เว้า
โดย ทุกคนเลยเนาะ ตอนนี้ตุสิทธิ์เดินทางมา เฮือนของน้องหลาเนาะพี่น้อง เฮือนของน้องดาวพี่น้องเลยเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนาทางเบาแสนและก็ทาง เบาเวียงพี่น้องที่ว่าเพิ่น ประจำการอยู่ทางเฮือนน้องดาว และตอนนี้ตุสิทธิ์ก็ได้เดินทางมา เยี่ยมยามเบิ่งเฮือนน้องหลาและก็ช่างแก้วเนาะพี่น้อง เนาะ ก่อนอื่นเบิดพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็ กราบทักทายสำบายดีและก็สวัสดี พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง เบิดสุหมองสุบอนบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube ตุสิทธิ์ปันสุข คือเก่าพี่น้องเอ๋ยเนาะ โดยทีนี้ก็ไปเยี่ยมยามเบิ่งครอบครัว ที่เพิ่นสูญเสีย แม่สูญเสียเมีย พี่น้องเอ๋ยเนาะจน อ่าทุกข์ยากบ่มีเงินฮอดสิซื้อหีบซื้อโลง จนแบบอยากปะไว้ อ่าถ้าให้ลูกมาฮอดกะ ปะบ่ได้เพราะว่า ความจนนั่นแหละพี่น้องแบบสิปะไว้ผัด บ่มีเงิน สิซื้อของอยู่ของกิน อ่าสู่บ้านสู่เมืองกิน บ่มีก็บ่มีอหลีอลอพี่น้องแต่กะบะบ่มีจนแบบ บ่ได้ซื้อหีบซื้อโลงใส่เลย คันตุสิทธิ์ฮู้ตุสิทธิ์จะจะซอยอยู่พี่น้องเนาะซอยซื้อหีบ แต่นี่ อ่า บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะกับเพิ่นเอาไปเลยกลางคืนกระทันหัน แบบว่าตายปุ๊บเพิ่นก็เอาไปปั๊บเลยลูกเพิ่นก็บ่ได้มาเลยพี่น้องแบบ เออพังแล้วก็หดหูใจแล้วก็เป็นตาอีตนอีหลีพี่น้องเนาะลูก ลูกนี่ก็เป็นเป็นแม่ห้าง เป็นแม่ห้างลูกหนึ่ง แบบปะลูกน้อยไว้น้ำพ่อน้ำแม่แล้วไปทำงานพี่น้อง อืม ไปทำงานนนความจนความทุกข์ความยากเนาะ อ่าต้องได้จากพ่อจากแม่ไปพี่น้อง และบัดนี้สิไปถามอ่าทางลุงแก้วเบิ่งว่า อ่าเรื่องราวเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแล้วก็มาเยี่ยมยามเบิ่ง เฮือนน้องหลาเลยพี่น้อง เด้อ่าทางลุงแก้วก็ อ่าเพิ่นย่างอยู่เดินพุ่นแหละพี่น้อง ไป อ่าเดี๋ยวตุชิตจะอ่า ลงไปหา เพิ่นกันพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้แดดอะไรมื้อนี่ ไปใช้นะ เพื่อนน้องหลานี่พี่น้อง หลังบักใหญ่ เพื่อนน้องดาวเนาะ อ่า โอ้จะสิแล้วบ่ได้ได้นี่เนาะ
ไปแล้ว
แล้วล่ะบ่
ยังยัง
ใกล้แล้วเนาะ
กับบ้าน
อ๋อ
มาอยู่ใกล้ๆนี่
สบายดีเด้อลุงแก้วเด้อ
เออสบายดี
โอ้เฮือนน้องดาวเนาะอันนี้
เจอน้องดาว
เบิ่งเข้าไปเตรียมมันก่อนเด้อลุงแก้วเด้อ
เออ
เจ้าหน้าที่มาลมน้ำเจ้า น้องดาวเพิ่นไปใช้ซะ
ดาวไปเอาไม้ของเขาลงเสือทอง
อืมก็สามห้องนอนเลยอันนี้
เอาเสา เลย
สามห้องนอน
ของน้ำตัวนี้
อันนี้ห้องน้ำป๊อบักใหญ่ห้องน้ำกันเนาะ อันนี้
เป็นครัว
เรือนครัว อ่าเด้อ สุดยอดอะไร ใช้ห้าสีนั่งร่มกันอยู่ใช้ ลุงแก้ว
อยู่เตียงก็ได้
เตียงบ่ อ่า
มาทาง
คุ้นคุ้นพวกนี้โอ้ย
โอ้ยสบายดี
จื้อได้จื้อได้สบายดีเด้อผู้ที่ไปเฮ็ดเวียกน้ำลุงแก้วบ่
เดี๋ยว
ตะกี้อะไรเนาะ
ชื่ออยู่นี่
จื้ออะไรเนาะ นั่งใช้เอา
อยู่นี่เอาอยู่ก็ได้
นั่งอยู่นี่ บ่แดดบ่
เพราะว่าเดี๋ยวนี้
อ่า
แล้วช่วงหน้าก็ไปนั่งใช้บาทนี่
อ่ะนั่งใส่ก็ได้เนาะ
นี่ละ แจ้งบ่อยู่นี่ สอบภูมิดู
อ่าแจ้งอยู่ อ่า อืม
โอ้โห
มีตังบ่เบิ่งเขาหาตังก่อน ตังน้องดาวมีอยู่บ่
นั่งขึ้นรถ อย่าถูกเพื่อน
บ่มีตังเลยเนาะ อ่า
บ่ติดดอก
บ่ติดดอกเนาะ
เลย
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เด้อเสียนหาก่อนเด้อบาด อ่ะเดี๋ยว ต้องให้อ่าไม่เสร็จไม่อย่างต้องให้น้องดาว อ่าเฮ็ดตังน้ำ
เลย
อ่า เปื้อนได้ อ่า เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวอ่าหาบอลนั่ง ให้อ่าลุงแก้วก่อนเฮานั่งแบบสบายสบายเดี๋ยวสิไปเอาดินบล็อกมาให้
เอานั่นบ่เอาชาติก็ได้บ่
มีบ่ศาสตร์
มีได้เห็นอยู่บ้างสิหา
อ่าผู้
มีบ่ศาสตร์มีบ่
เอาศาสตร์แด้มาปูนั่งได้มันจังคือแน่ อ่ะได้ศาสตร์แล้วบาดนี้ ได้ศาสตร์ อ่า ปลดเกือบก่อน อ่า โอ้ย <laughs> มีแต่ปูนพี่น้องไงเนาะเอาว่าเฮือน
มัน
เฮือนยังยังเห็ดบ่แล้วเด้เนาะลุงแก้วเนาะ
โดย ยังเป็นกูโกโล
อืม อืม กาสิมามาถาม อ่าทางลุงแก้วก่อน
มันโดย
ครอบครัวที่อันเพิ่น
โอ้
อันเสียชีวิตนะเป็นอะไรเราสุพังดูลุงแก้ว
ก่อนก่อนหมดบ่ตอนแต่เราแต่ต้นเนาะ
เราครอบครัวความเป็นมานะ
โดยโดย โดยความเป็นมาของเพิ่นนะ
ของครอบครัวเพิ่นนะ
ที่แรกเพิ่นก็ พร้อมผัวและเมียพร้อมลูกชวนกันไป ไปทำงานเมืองไทย
กับลูกโกกเพิ่นบ่
โดยกับ พ่อผัวพ่อเมียเพิ่นนั่นแหละไปทำงาน
เป็นครอบครัว
หมดครอบครัวไปหมดครอบครัวลูกพร้อม พากันไปไทยไปไทยได้ ประมาณเกือบปีแหละ
ได้ลูกเบิดสี่คนไปหมดเลย
ก็เอาครอบลูกไปนั่นแหละ
อืม
ยังยังเหลือยังเหลือแต่นางนางนางไม้นั่น
เออลูกกกบ่ได้ไป
โดยลูกมานางไม้บ่ได้ไปผู้น้องไม้
น้องไม้ให้ดิพี่น้อง
โดยบ่ได้ไปบ่ได้ไปเลย มีมี ว่าจึกสร้างครอบครัวสร้างครอบครัวมี คนมามา นั่นเอาเป็นลูกเป็นเมียแหละมาตะกี้ว่าสิอยู่ได้ อยู่พาอาศัยกัน หาเงินหาคำเฮ็ดเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานสู่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่
โดย
เฮ็ดไร่นาบัดสุดท้ายเอากันแล้วก็ หนีไปไผไปมัน
บอกเป็นครอบครัวครับ
มา โดยบ่เป็นมาตัวมาหยั่วกันซื่อๆอ่าบ่บ่พอเป็นเฮือนเป็นซาน อยู่มาอยู่มาแล้ว
ได้ลูกติดผู้หนึ่งบัด
โดยได้ลูกติดผู้หนึ่ง ลูกก็ยังน้อยคือเห็นนั่นแหละนี่ นอนน่ะ ก็สวยสวยนั่น ลำพังหาเลี้ยงตัวเองก็บ่ได้บ่ได้อยู่แล้วเนาะ
เนาะ
มันมีลูกอีกมีลูกให้ให้เลี้ยงอีก
มีลูกติดมานำอีก
โดยมีลูกติดอีกแห้งความยุ่งยากมันแห้งหลายบัดนี้ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็พากันอยู่ทำงานอยู่เมืองไทย พอพอมาระยะหนึ่งก็คือสิแม่นติดพยาธิมาแต่ไทยพุ่นแหละ อยู่ทำงานพุ่นแหละ โรค
ผู้เป็นแม่นะบ่
โดยผู้เป็นแม่นะมามาก็ อยู่บ่ได้ดนได้มาก็ประมาณเดือนหกนั่นแหละมามาแต่ไทย
เพิ่นหากมาแต่ไทยวังเดือนหก
โดย มาก็อยู่ดน บ่ดนก็ เจ็บก็เกิดอาการเจ็บโซก็ไปหาหมอก็ แนวคนบ่มีไปก็ บ่พอสิว่าไปโรงหมอใหญ่ ไปแต่กวดแต่สุขศาลาบ้านซื่อ เออไปคลินิกก็บ่บ่ได้ไปเพิ่นก็เพิ่นก็เว้าว่า
โดย
มักไหหลังบวม ภาษาละ คือไทยเพิ่นเอิ้นไตเนาะโรคไต ลาวเราเอิ้นมักไหหลัง ไหหลังบวมปอดบวม มีแต่แนวบวมเท่านั้น
ไตบ่อยากทำงาน
โดยไตบ่ทำงาน
ไตบวม
โดย ก็เฮ็ดให้ เกิดเกิดพลิกผันจน ถึงแก่เสียชีวิตนั่นแหละ ในการเสียชีวิตของเพิ่นก็บ่ได้มี
อืม
บ่ได้มีพี่บ่มีพี่น้องและบ่มี ชาวบ้านเข้ามาบ่หลาย
วานซืนนี่บ่เพิ่นเสียชีวิต
โดยวาน
คืนวานนี่บ่
วานนี่แหละคืนวานนี้
เจ้าก็ได้ไปบ่
บ่บ่ได้ไปร่วมซ้ำ
เจ้ายังยังยังอยู่พุ่นบ่
อยู่อยู่บ้านโนนยาง
เออ
มื้อมื้อขึ้นมาโลด มื้อขึ้นมาแต่บ้านโนนยางมามาก็ หนึ่งบวกกับเฮ็ดเวียกก็เมื่อยมาก็เมื่อยถือถือกินไข้แน่
รับเลยบัดนี้
โดย นอนหลับ ก็เพิ่นก็โทรอันนายบ้านเพิ่นก็มาปลุกอยู่ปลุกตัวเองก็ว่า
อืม อื ม
บ่บ่สำบายตอบตอบนายบ้านว่าบ่สำบาย
อืม
เออเพิ่นก็บ่อันนั้นบ่เป็นหยังเพิ่นว่าไป
ห่างห่างกายเฮามันมันบ่พร้อมแน่เนาะ
เออ โดยบ่สำบายคิดว่าสิบ่ สิบ่ชาวบ้านชาวเมืองสิบ่ปะถิ่มปานนั้น ในที่สุดก็เพิ่นไปถิ่มกันก็มีแต่สิบแปดคนหมดบ้าน่
เอ อเบิดบ้าน
หมดบ้านสองร้อยกว่าหลัง
มีสิบแปดคนที่
มีสิบแปดคนเอาศพเราไปถิ่มไปพังไปหยัง
ช่างเป็นแท้
สิบแปดทั้งผู้ผู้อันนั้นเกศพนั่นแหละ โถชาวบ้านแท้ก็
อืม
สิบ สิบเจ็ด สิบแปดทั้งผู้เกศพ
คือบ่มีผู้ใดไป
โดย
ถิ่มไปปงขามก่อนว่า เอ่อ ครอบครัวนี่เพิ่นจบเจืออยู่บ่เพิ่นบ่ได้ผิดบ้านผ่านเมืองบ่
บ่ถือหมด
อืม
ถือหมดเพราะว่าเฮ็ดแล้วเพิ่นเราก็ไปอยู่ในบ้านในเมืองเพิ่นก็ไป ในสิบแปดคนก็มีแต่คณะบ้าน เพราะว่าเหตุการณ์เป็นเป็นกลางคืนนี่หนึ่งมาย้อนเป็นสาเหตุเหตุการณ์เกิดกลางคืน
กลางคืนแน่เอ่อมันปุบปับ
เหตุกลางคืน เกิดปุ๊บปั๊บ
ปุบปับ ก็บ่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 เพิ่งไปติว่า
โดย
ชาวบ้านชาวเมืองบางทีอยู่ไร่อยู่นาเด้พี่น้องเอ้ย
โดย เห็นว่าเป็นกลางเว้นนี่เป็นกลางเว้นน่ะน่าจะสิหลายอยู่
ยามนี้เนาะ เพิ่นเพิ่นได้ประกาศใช้โทรโข่งมันหยังอยู่บ่มีอยู่บ่
ประกาศประกาศลงประกาศสองเทื่อประกาศก็ตอน ตอนสองโมงพอดี
มันเที่ยงคืนได้ไดพี่น้องเนาะ
สองโมงกลางคืนพอดีคนกำลังนอนหลับ
พอดีบ่ฮู้เมื่อหยังแล้วเนาะ
โดย บางโค้งก็บ่ดังแน่ทุกโค้งอยู่ในวัดบ้านน้อยก็อยากตาย ในวัดนั่นก็อยากตายแน่มันทุกคนโค้งบ่ดังว่าง่ายๆดังจนในขอบเขตวัด ออกวิทย์วัดแล้วโดยออกวิทย์วัดใกล้ๆหนึ่ง
ดังแต่ซ้ำหัน
บ่ชัด
แต่ซ้ำเฮือนเจ้านี่ได้ยินอยู่เนาะได้ยินบ่
บ่
บ่ได้ยินซับ
บ่ชัดดังอ้อๆซื่อๆ
เอ่อแบบ
บ่เป็นข้อยเป็นความหมด
คล้ายๆแบบว่าจักเว้าหยังก็บ่ฮู้อ่า
บ่ฮู้ จักประกาศของหายจักประกาศยังบ่ฮู้เลยบ่ฮู้เรื่อง
และ
โดย
มันมีหลายปัจจัยเนาะปัจจัยที่หนึ่งนี่คือว่าเฮาจากฟังจากจากลุงแก้วเว้านี่คือ
โดย
ย้อนว่า อ่าเพิ่นเสียชีวิตนี่กลางคืน
กลางคืน
กลางคืนเนี่ยดึกบวกกับตอนดึกพี่น้องตอนเที่ยงคืน
ตอนเห็น
ตอนเที่ยงคืนจีอ่าข้ามไปประมาณอ่า บ่ายสองโมงกลางคืน
โดยบ่ายโมงสองโมง
และคนกำลังหลับกำลังนอนและอีกอย่างยามนี่เป็นยามไร่ยามนา
โดย คนก็อยู่ไร่อยู่นาแน่
คนก็อยู่ไร่อยู่นาแน่
โดย
บางครอบครัวอยู่ไร่อยู่นาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แม่นอยู่ว่าหลังคาเฮือนสองร้อยเพิ่นบ่ได้เข้ามานอนได้ อ่ามันสิครึ่งของครึ่งประจักบางทีน่ะ
โดย อยากค้อน
แม่นจากว่าเบิดบ้านแนวแนวเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้อง
ตอน อยากค้อน
นอกจากว่ามีอาชีพแบบคืออันลุงแก้วนี่
โดย
อาชีพแบบก่อสร้างหรือว่าบางคนค้าขายอยู่เฮือนอยู่ซ่านเนี่ยอาจจะบ่ได้ไปแบบนั้น มันนี่ไร่นามันบ่ได้ใกล้เด้มันกระจายกันอยู่บัดนี้เนาะ
โดย โดยอยากค้อนพู้นแหละ
แต่แต่ละธงมันไกลกันก็เลยแบบว่า
โดย เห็นเห็นออกเขาทุ่งนาแฮ่งแฮ่งบ่ได้ยินเลยแหละพอตอนดึกซ้ำ
นอกจากสิโทรหากันโทรจะสิ
โดย
<laughs> ฮู้เบิดบ่เบอร์โทรแต่ละคนบัดนี้เนาะ
โดย เขาโทรเขาโทรได้แต่คณะบ้านนั่นแหละ
อ่า โทรได้แต่คณะบ้านแล้วก็
โดย
ญาติพี่น้องว่าซั่นซะ
ญาติ ญาติพี่น้อง
อ่าก็เลยแบบว่า ในการเสียชีวิตหรือว่าการตายของเพิ่นมันก็เลย หดหู่เนาะสลดหดหู่
โดย โอ้โหนิดหนึ่ง
โตที่แบบว่าเป็นตาอีตนที่สุดนี้ คือได้ยินว่าบ่ได้ใช้ฮอดหีบฮอดโลงเลย
โดยบ่บ่มีหยังเลย แม้แต่อันนี้ยังบ่บ่ได้ใช้เพิ่นบอก
บ่ได้ห่อฮอดศาสตร์
โดยกลัวพ่อน้องจ้อยอีก เพิ่นว่าไปถามถามเบิ่งการจะตั้งเพิ่นว่า
ป๊า
บ่มี บ่มีไผสิเอาสาดมาให้
การจะตั้งหรือหรือว่าผู้ที่ไปร่วมก็คือบ่เอามาให้แน่แท้สามบ่
โดย โดย เอาเอาแต่แพแพแพลงเอาอยู่วัดประมาณ
แบบว่าเอายังได้ก็เอาตัวนั้นก่อน
โดยโดยเบ็ด เพิ่นคือว่าอะไรเพิ่นก็เบ็ดบุบับคิดว่าชาวบ้านบ่เมืองบ่มาแล้วเอาไปเลยพวกคณะบ้านก็ตามเบิ่ง ตื่นมาจึงว่ามาเว้ากันเด้อโอ้ เป็นเหตุนี้ก็ มาพากันมาแก้กันตำหลังเก็บเงินให้เพิ่น ช่วงนี้ก็ยังคุ้นเกี่ยวกับเก็บเงินแต่ละเฮือนพอได้เพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำมื้อแลงนี่แหละ
ประกันภัย
โดยเป็นเงินประกันภัยพอบ่ได้เอาครูมาสูตรว่าเริ่มต้นที่สูตรมื้อแลง สูตรมื้อแลง สูตร
ป้าแห่งกลัวฮอดพอน้องจ้อยอีกพี่น้อง
โยยพอกลัวได้กลัวกลัวแห้ง
อันนั้นจะว่าหดหูแฮง
ยศหูแห้งกลัว
น้องจ้อยพอน้องจ้อยยังมันเหตุมันเกิดตอนเว้น
น้องเวียน
หลายๆคนมาทันบัดนี้คืออย่างตัวอย่างตัวชิดก็มาทัน
โดย ร้อยร้อยปั๊บ
แล้วก็ได้ได้จกเงินให้ห้าห้าแสนบ่หรือว่าเท่าใดบ่จื้อแล้วก็หลายคนก็ได้ช่วยมาช่วยกันทันบัดนี้พี่น้อง
โดย โดย ช่วยกันทัน
พอน้องจ้อยนี่คือความหมายเกิดเหตุแบบว่าตายไม่แห้งแหละเพิ่นบ่ให้ใส่หีบใส่ลงอันนี้แต่สั้นคันเพิ่นให้ใส่ก็ถือว่า
โดย ใส่
เชื่อว่าใส่ได้ได้ใส่ถือว่าแบบ
โดย
เงินหลายคนซอยทันอยู่แล้ว
โดย
เฉพาะของข่อยนี่ข่อยก็ไว้ชื่อชื่อหีบให้พอน้องจ้อยนะแต่เพิ่นบ่ให้ใส่เด้แต่ว่ายังห่อสาดห่อพอกผ้าห่มมันยังข้างแน่เนาะ
โดย โดยโดยยังห่อ อันนี้บ่ได้ห่อเลย
อ๋อ
เพิ่น
ห่อแต่ผ้าแพร
โดยเพิ่นว่าบ่มี ก็บ่มีอีหลีเดะนี่กันก็ พากัน พากันส้นค้นไปซอกหาบ่มีเลย
บ่มีกะ อันนี้ก็จักสิเว้าจังไดเนาะหน้าที่กะ
ยาก
ขึ้นอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ในกับการจะตั้งแน่มันมันมันพื้นฐานมันชำนี้ชื่อเฮาก็ควรแก้ไขให้ได้หั้นนะ
โดยการจะตั้งแม่น อืม โดยพอพอสิมีศาสตร์ในวัดในว่าก็มีเนาะก็บ่ คือว่าแหละมัน
หรือว่ามันเป็นอะไรเนาะแต่ช่วงเวลาน่ะเนาะ
มันบ่มี ในช่วงมันก็มีผู้มีผู้ผู้เจาะผู้จี้มนั่นแหละ คือขณะบ้านเพิ่นก็ผู้หลักผู้ใหญ่บ่มีผู้เจาะผู้จี้มเพิ่นเพิ่นก็บ่
ให้ง่ายๆเฮ็ดง่ายๆเพราะว่าเนาะ
บ่กล้า อ่าฮะเอาเลย
ง่ายๆอยู่แต่ว่าอีตนอีตนนั่นแหละบ่กะอีตนชาติคนคือกันพี่น้องบ่ง่าย
อ่า โดย ที่แม่นคือคือลงลงผู้มักจอมมักจิ้มอยู่ในเวียกบ้านก็
คันไปเห็นตอนนั้นก็สิเว้าอยู่เนาะ
เห็นแม่นเอ้แม่นเห็นเห็นไปเห็นก็สิเว้าอยู่เพราะว่ามันอยู่ในวัดวัดเฮามีก็มีมีอยู่แล้วศาสตร์
สาดไว้ปูคนลงวัดลงวาใส่บาตรเนาะ
ศาสตร์หมอนหั้นนะ โดยเออ มันบูดอยู่แล้วศาสตร์
ก็แบ่งเอาเนาะจากสองสามอัน
อ่า โดยอันนี้ พัดไปขึ้นไปเอาแพอยู่ซื่อ เอาแพมามาผสาทบ่ถือ
ห่อแต่แพ้แล้วก็พังเลย
โดย โดย ก็ธรรมดาก็ถือศาสตร์มา ผู้ผู้ไปเอาก็สิขึ้นบ่ทัน ถ้าเบิ่งผู้ขึ้นบ่ทันศิลวัตรเองกัน
แต่ว่าฮู้แล้วล่ะกรณีที่
โดย
อันนี้ที่ว่าเพิ่นบ่ไว้ดนน่ะ
โดย
ปัจจัยตัวนี้น่ะคือคือว่าย้อนว่าครอบครัวเพิ่นจะทุกข์ยากพี่น้อง
โดย
คันไว้เฮิงกะ ครอบครัวเพิ่นน่ะสิบ่มีเงินซื้ออยู่ซื้อกิน อ่าให้ชาวบ้านชาวเมือง
บ่มีอะไร อัน
ก็บ่มีอีหลีเนาะ
อันหนึ่งก็อันตอนนั้นก็แม่นแม้สิใส่ผ้าขาวใส่หัว หัวหัวหีบหัวโลงก็บ่บ่ว่าบ่มี มีมีผู้หนึ่งเอาปลาสองตัวไปปิ้งใส่แต่งผ้าขาวให้ ไก่ตัวหนึ่งบ่มีในเฮือน
พิธีสิอัน
โดย
สิเฮ็ดพิธีบัดสิเอาไปทิ่มมาเด้
โดย บ่มีผ้าขาวเลย
ได้ปลาสองโตกับข้าว
ได้ปลาสองกับข้าวติบหนึ่งข้าวก็ข้าวหนึ่งมาที่เฮือนอื่นซ้ำข้าวสิมามาหนึ่งนั่นก็ยังบ่มี บ่มีอะไร สามบาท
ถือว่า จนกว่าหมู่อีหลีในหมู่บ้าน
โดยเมื่อวานนี่พอพอเห็นเห็นว่ามันเป็นนั่นก็หลายคนก็ตัก ผู้ละถ้วยสองถ้วยมาฮิบกันมามามาพอได้
พอได้เฮ็ดบุญบัดนี้
พอได้เฮ็ดบุญเออฮิบพากันฮิบกัน ผู้ถ้วยผู้ใดแหละเก็บกันให้
แต่เบิ่งเบิ่งนี่ก็เพิ่นก็คือคือคือดุมันอยู่อยู่เนาะเบิ่งนี่ก็เนาะ
ก็ดูแต่แต่ตะกี้เพิ่นบ่ได้ไปทำงานอยู่เมืองไทยเพิ่นก็ เพิ่นเลี้ยงครอบครัวเพิ่นก็พอพอไปพอมาได้อยู่เพราะว่าอาชีพเพิ่นก็ตีเหล็กเด้
อื
ตีผ้าผู้ผัวผู้เป็นผัวเมียก็เป็นผู้ปั้น
ม อืม
ปั้นผ้าก็ตีผ้าอ่า
ตีผ้าขาย
โดยตีผ้าขายก็ พากันกุ้มกันอยู่ได้ หลังจากไปไทยแล้วจักว่าบ่ได้เงินจักเป็นย้อนสาเหตุใดไปไทยบ่ได้เงินธรรมดาเนี่ยคนไปทำงานเมืองไทยเนาะ
แฮงได้เงินเลยเนาะ
ให้ได้เงินมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานซื้อรถซื้อรางขี่ อันนี้ไปไทยเป็นปีเป็นปี
พัดบ่ได้หยังกลับมาเลย
ปียังบ่มีบ่มีเงินมา
เอาเลย
จักสาเหตุใดบ่ฮู้ ตัวนี้ จักสาเหตุบ่ได้เงินแบบแบบใด บ่ทำงานเงินเงินน้อยบ่คือแบบใดพอได้กุ้มกินซื้ออยู่ซื้อกินซื่อๆบ่คือเป็นย้อนสาเหตุใดก็บ่ฮู้รู้จักนำครอบครัวเพิ่นตัวนี้
เนาะ
โดย
ทางทางลุงแก้วเว้าแฮง เป็นไตตนเทิงเทิงผู้ผู้เสียชีวิตพี่น้องหรือว่าผู้ตายแล้วก็อีตนครอบครัวเพิ่นนำแล้วก็คือว่าได้ยินอันนี้เฮาไปถามจากปากเพิ่นแน่แหละคือว่า
โดย โดย
เป็นหนี้เป็นสินนี่ก็ ถือว่าถามว่าหลายบ่สำหรับเฮาเจ้าข่อยนี่บ่หลายแต่ว่าสำหรับเขานี่มัน
โดย
มันก็หลายเนาะมันมาติงมามาตกมาแตกกันนะหนี้สินน่ะ
โดย โอ้หลายแท้
มีอ่า
เออ
ที่ว่าเพิ่นเล่าสู่ฟังนั่น อันนี้ นี่อยู่ห้องหมอห้องหมอทหาร ค่ายทหารนี่นะ
อืม
ก็เก้าแสนเพิ่นว่า
เออเออเพิ่นเพิ่นมาซักยา เพิ่นเอาเอาแพทย์แพทย์ในค่ายกองพันที่เก้ามาซักยา
นี่อย่างนั้นยืมเงินและโอนไปให้ลูกจ้างค่ารถมาแล้วก็จ่ายจ่ายค่าอันจ่ายค่าเพราะว่าลูกน่ะเบิกเงินก่อน
โอ้ โดยโดย
เบิกเงินน่ะส่งมาให้แม่
โดย
ซักยาให้แล้วปัวซักยามันยังนะเก้าแสนแล้วก็ยืมคือว่า
โดย
ยืมอันหนึ่งอีกแปดแปดแสนห้าเพิ่นอ่าพาเมียเพิ่นไปเอ็กซเรย์บ่อยู่คลินิกอยู่แถวนี้
อยู่อยู่ปะไหล
อ่าอยู่หันกับแปดแสนห้านี่มันเป็นล้านปลายได้นี่เก้าแสนกับแปดแสนห้านี่พี่น้อง
โดย โดยก็ล้าน ล้านเจ็ดล้านแปดแล้วเนาะ
อ่า แล้วก็พันห้า มียืมอีกพันห้าเงิน
เงินบาท
ดอกเงินค่าดอกอันนี้เงินเงินดอกเบี้ยอันนี้
เงินดอก โอ
เงินออก้ เงินเขาเอิ้นว่าเงินอย่างลูกแก้ว
เงินดอก
เเงิน ที่ว่าเขาออกเงินกู้นะพี่น้อง
ปล่อยเงินกู้
คันว่าบ่จำเป็นกะ เขาก็จะบ่เอาดอกฮู้ฮู้อยู่แล้วเงินพวกนี้มันดอกเบี้ยมันหลาย
โดย
แต่ว่าเพิ่นเอานะจำนวนเงินพันห้า พันห้า
โดย
ว่า เอานะก็สิเอานั่น เพิ่นซื้อยาให้แม่เพิ่นมาตอนโชว์อันนี้ก็
โดยโดย
ได้จ่ายแต่ดอกเบี้ย
โดยจ่ายแต่ดอก
จ่ายแต่ดอกเบี้ยเลยเลยแต่ว่ายังยังติดต้นต้นมันนะ
ยัง ยังติดติดคือเก่าแต่
จ่ายแต่ดอก
โอ
แต่แต่ยังมีด้อกได้นี่ยังยังบ่ฮู้ว่าเท่าไรดอกเพิ่นเพิ่นว่านะแต่ว่า แต่เฮาเฮาฮู้คร่าวๆนี่เด้อ
อืม
เฮาสิกะใช่ว่าประมาณประมาณหมื่นหนึ่งนี่ไปอ่ะประมาณหมื่นหนึ่ง
แม่นๆ
ประมาณหมื่นหนึ่งนี่แหละพี่น้อง
ก็ ก็ละคินตัวนี้ก็ละคินคร่าวๆเพราะว่าเมื่อคืนนี้มี
กับ ค่าคือว่าค่าแก้ไปไป
เออแกแปดแสน
ที่นี่ อ่า
เมื่อคืนนี้มีมี มีคนทำงานอยู่ไทยนั่นแหละโทรมาว่า เพราะว่าเพราะว่าเพิ่นยืมเงินก็หลายหลายหลายเดือนแล้วคือว่าคือว่าแหละ
เป็นหนี้ทางไทยอีก
ว่าปีนี้ปีนี้นี่อยู่บ้านนี่แต่ว่า คน บ่ลูกลูกเขาเจ้าทำงานอยู่ไทยพุ่น
อืม
เขาส่งเงินมาให้ยืมเด้มาปล่อยมาปล่อยก็หลายเดือนแล้วคือว่า คือว่าว่าจะขายดินอยากขายดินนา อยากเอาดินดินนานานาดินนาให้นาหกให้ฮะ พวก พวกเจ้าของเงินน่ะตีตีให้แต่เก้าพัน นาหกให้
ปลามันก็กวางเติบเลยเนาะหกไห้เนาะ
เออหกให้ก็ได้เป็นไหลไหลกว่าหมดแล้วเนาะ
หกไห้ได้เก้าพันหนึ่งมันก็บุจะขายแล้ววะ
จนแต่ข่อยเลยว่าลุงลุงเลยว่าเลยว่าโอ้ เก้าพันมันก็ถือถือแล้วเจ้าเจ้าตีสำนั้นตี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 ให้สิบห้าซะว่ะ ตี
หมื่นห้า
ตีตีให้สิบห้าซะว่ะตีตีให้เพิ่นสิบห้า
อ่า
แต่ว่าไล่เลี่ยงกันผู้พ่อทะเลเจ้าตื่ม ตื่มตื่มไปกันเลยว่ะ เพิ่นเลยเลยว่าเห็นเห็นเห็นฮอดพุ่นแล้วบ่เอาสิเอาสิเอาเงินคืนระยะ นะ
เพิ่นติดอยู่ไทยใช่เพิ่นติดนี่ผู้อยู่ไทย
เงิน เก้าพัน เก้าพัน
เออแบบว่าให้ไล่ลบหนี้
เออ เบ็ดทั้งต้นทั้งดอกเบ็ดยืมยืมเงินเงินกันอยู่เบ็ดคือคือเราเว้าว่ายืมเงินนี่แหละ ไหลประมาณเก้าพันเดี๋ยวนี้เพิ่นอยากเอานาหกให้
แต่เรื่องนี้เพิ่นบ่ได้เล่าสู่เฮาฟังได้กี่นี่
บ่บ่คนคนผู้ผู้เจ้าของเงินเพิ่น
เพิ่นเล่าสู่เจ้าฟัง
เพิ่นโทรมา
อื
โทรมามาแอนมาแอนกับ
ม
ลุงลุงพอได้ตั้งแต่พอลุงพอคงรู้จักว่าอย่างในการจะตั้งเขาเว้ากันไปได
เออ
ตอนนี้ตอนนี้ก็ยังบ่ทันถามการจะตั้ง
แต่ว่าเรื่องนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นปัดบ่ได้เว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องกินนี่เนาะ
โดย โดย โดย
แต่ว่า ครอบครัวเพิ่นนี่บ่ได้แบบว่า อ่าขี้ข้านนอนเว้นกินเหล้าเมายาบ่
บ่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 มี
แต่ว่าทุกข์ยาก
โดย อ่า
ดุมันอยู่เนาะ
ดุอยู่
คันว่าไปไทยถือว่าดุมันได้พี่น้อง
โดย
แต่ว่าบางทีนะเนาะไป
ไปไปทำงานสวน
ไปแต่ว่าแบบ ย้อนความบ่ได้ทำบ่ได้เรียนย้อนความบ่ฮู้จักอ่านหนังสือก็บ่ออกอ่านหนังสือก็บ่เป็น
โดย
บางเทื่อไปถึงนายจ้างพี่น้องนายจ้างนี่มันก็มีหลายหลายแบบนายจ้างผู้ดีก็ดีอันนี้มันแต่ว่ามันมีเบิดอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศมีเบิด
โดย โดยบ่ว่าอยู่ว่าอยู่ไสเนาะ
อยู่ไส
เดี๋ยวจะ
นายจ้างผู้เอาเปรียบเฮานี่กะ เอาเปรียบจน
บ่จักได้สิเว้าเนาะ
จนบ่จักในสิเว้าจนบ่มีหยังใดพี่น้องมึงเทื่อมาตัว
แม่น แม่นๆ
มึงจะไปหันไปนี่เด้อเจ้าอย่าไปนั่นไปนี่เด้อตำรวจจับแท้บ่ได้มีหยังเนาะมึงเชื่อ
เออก็
แบบบ่ให้ไปใช้เลยบ่ให้ฮู้หยัง
โดย
บ่รู้ภายนอกเลยเงินก็ให้ซ้ำให้ ก็เลยบางคนบ่จักก็เลยถือแบบเอาเปรียบ
โดย
อาจจะแบบนั้นก็มีเพราะว่าคือจะว่าเนาะคำไปไทยนี่มันต้องได้
โดย
เฮาเจ้าข่อยนี่ไปนี่เนาะ
โดยได้ได้แท้
รูด อย่างอย่างต่ำนี่คืองานสวนนี่กะ คือคนบ้านเฮานี่เขาอยู่เป็นครอบครัวเนาะเขามักอยู่เป็นครอบครัวงานสวนพี่น้อง เพิ่นสิกินอยู่กับเพิ่นสมมุติว่าเนาะกินอยู่กับเจ้กับเฮียเพิ่นให้อยู่เผาสวนเพิ่นซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้
โดย โดย
แต่เพิ่นให้เดือนละ สองหมื่น จังซี่พร้อมผัวพร้อมเมีย
โดย
อ่ามันก็มีแต่เก็บบ่ได้ซื้อ
โดยเห็นเห็นเห็นว่ากินข้าวนำเพิ่นเนาะก็กุ้มอยู่
แมน ซื้อรถซื้อล่างคู่มือนี่บ้านเฮานี่
โดย
มีแต่ผู้มีเบิดไปสวนทุหลอกทุเรียนสวนทุเรียนนี่แฮงได้
ยังได้เก็บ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 เงินปีส่วนทุเรียนให้ได้
โอ้ย โอ้โธเดือนบ่แม่น
ปี ปีหนึ่งแสนปลายเนาะ
บ่แม่นเดือนละ เดือนละ
เออ
สี่ห้าหมื่นบ่บัดฮอดยามมัน
เออหน่อย
บัดฮอดยามเฮาเก็บลูกมันน่ะ
โดย
มันเป็นช่วงเด้สวนทุเรียนพี่น้อง มันต้องมันต้องได้มันต้องได้
ได้ได้อยู่อยู่ในบ้านก็มีคนปล่อยผู้ปล่อยเงินก็หลายหลายหลายคนเติบไป
อืม
เฮ็ดงานสวนทุเรียนนี่แหละ
ได้เงินมาแต่พูด
โดย มาปล่อยเงินให้เขายืมก็ พันสองร้อย
อืม
ก็หนักอยู่เดะ พันสองร้อย
เอาให้พันหนึ่งดอกเบี้ยสองร้อยต่อเดือน
โดย โดยต่อเดือน
ถ้าว่าเจ้าบ่จ่ายจ่ายจ่ายต้นมันก็จ่ายแต่ดอกเบี้ยไป
โดย โดย
อืม
นี่โทรศัพท์
อ่ะ โทรศัพท์มาเลยพี่น้องไอ้เนาะมึงกันเด้อ เฮาล้มกันกะเฮิงเติบเลยเนาะ
โดยโดย
ป้าจนมึนขาพี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวหยุดกล้องไว้ก่อน อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่า อ่าได้ฟังจาก จากปากของลุงแก้วพี่น้องเอ้ย ก็คือว่า เพราะว่าขออนุญาตด้วยพี่น้องใส่เกิบเลย <laughs> กับพอดีสิปิดคลิปเลยก็ถือว่าได้ยินจากปากลุงแก้วคร่าวๆสำนี้ถ้าพี่น้องมีคำถามตัวใดที่ข้างคาใจที่อยากฮู้หรืออยากช่วยแต่ลังเล
โดย
ถามได้เนาะลุงแก้วเนาะเดี๋ยวสิตอบให้พี่น้อง
โดยโดยโดยบ่เป็นหยัง โดย
แต่เป็นตาอีตนเพิ่นอลีเนาะ
โดย
ได้ได้ยินได้ฟังได้อีตนพี่น้อง แต่มันก็ขึ้นกับผู้ใหญ่ใจบุญเนาะแล้วก็ขึ้นกับบุญเพิ่นว่าเพิ่นจะมีบุญบ่ผู้ใหญ่สิมองเห็นสิเมตตาสงสารบ่เนี่ยเนาะ
โดย โดย แม่น เด็กคือน้องคือน้องไม้เนี่ยเนาะ
แม่น
โดยน้องไม้นี่เพราะว่าเพื่อสิเลี้ยงบ่จักเฮ็ดบุญทานนำแม่แล้วเลี้ยงลูกน้อยอีก
ลูกอีก แต่คือว่าสิบ่ได้ตัดสินใจไปเลยได้บัดนี้
อ่า โดย
อ่า นี่แหละมันมันหลายปัจจัยเนาะมันหลายปัจจัยน้องแก้วพี่น้องถ้าผู้ใดอยากช่วยก็ติดต่อมาพี่น้อง
โดย
อ่าติดต่อมาหาเดี๋ยวตุสิตจะเป็นสะพานให้หรือว่าไผก็ได้พี่น้องบรรยากาศขอ
โดย โดย
ซอยเพิ่นแน่พี่น้องอีตนเพิ่นเนาะ
โดย โดย
อีตนพี่น้องเอ้ย
แม้ แม้แม้แต่นับแต่พื้นไผเพิ่นพื้นไผก็ยังบ่แม่นว่าไผของเพิ่นแท้ได้
บ่แม่นของเพิ่นเองบ่นะ
โดยเป็นไผอ้าย
ไผขอใช้น้ำอ้ายเพิ่น
โดยไผอ้าย
อืมอ่ะ
ก็เว้ากันบ่ทันแล้วอยู่กับอ้ายก็ไผกันไปก็
อืม แต่ว่าเฮาก็ได้ซอยเบื้องต้นเอาเงินเฮาซอยก็ซอยเพิ่นก็แสนหนึ่งเพราะว่าให้เพิ่น
โดย
ใช้จ่าย อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะก็ประมาณนี้แหละเนาะ
โดย
ถามลุงแก้วเบิ่งเรื่องความเป็นไปเป็นมาของอ่าน้องไม้ครอบครัวของน้องไม้
โดย
อ่าหวังว่าสิมีผู้ใหญ่เมตตาเพิ่นนั่นแหละเนาะลุงแก้วเนาะเพิ่นก็เป็นคนดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย ยังยังดีแหละ โดย
ให้โอกาสแน่เด้อพี่น้องเด้อ
โดย
อ่าประมาณนี้พี่น้องตุชิตกับลุงแก้วก็สิได้ขอตัวจบคลิปอยู่นี่เลยตุชิตแกเนาะถ้าผู้ใหญ่ใจบุญท่านใด
โดย
อยากช่วยเหลือก็ติดต่อมาได้พี่น้องพร้อมจะเป็นสะพานบุญให้ ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเล็กน้อยก็ช่วยกันไป พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสุดท้ายนี่ก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีเด้อพี่น้อง
โดยสบายดี
อ่าสำบายดี อ่า
มาเฮ็ดเฮือนนึงล่ะ